สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มีน้องๆเยาวชนอายุ 15 ปีนะครับ แล้วก็ 14 ปี เดินทางมาตามหาความฝันจากจังหวัดนครสวรรค์ โดยนั่งรถไฟมานะครับ เพื่อจะมาตามหาอาจารย์สกล น้องเดินทางตั้งแต่เช้า มาถึงบางน้ำเปรี้ยวในช่วงเย็น แต่อาจารย์สกลไม่อยู่นะครับ พาหมอนทองไปเตะบอลที่ปราจีน น้องทั้งหมด 6 คน มาตามหาความฝัน เพียงเพื่อรออาจารย์สกลคัดเลือกตัว ในการเข้าร่วมทีมหมอนทองในครั้งนี้ แต่สิ่งที่แอดรู้มาว่าในจำนวน 6 คนนั้น ในขณะนี้มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ที่จะสามารถเข้าไปอยู่ในทีมหมอนทองได้สำหรับน้องอีก 5 คน ยังคงต้องอาจตามหาความฝันต่อไป โดยเรื่องนี้น้องทั้ง 6 คนยังไม่มีใครรู้ สู้ๆกันนะครับน้อง ความฝันไม่ไกลเกินเอื้อม น้องทั้ง 6 คนเก่งมากที่มาถึงจุดนี้ได้ ที่เดินตามความฝันออกมาจากนครสวรรค์ เพื่อมาหาอาจารย์สกล สู้ๆนะครับ